ผมเห็นใน YouTube นะเขาบอกว่า ไอ้แหวนตัวนี้นะ มันลงมากดตัวนี้ มันหนีศูนย์เขาว่างั้นนะครับ มันหนีศูนย์ออกมาอย่างนี้เขาบอกว่า มันเบี้ยว ลูกปืนมันหนามันเบี้ยว ทีนี้แหวนตัวนี้กดลงไป ก็จะทำให้ ลูกปืนตัวนี้มันหนีศูนย์มันหนีศูนย์แล้วมันเกิดการงัดกันเสียดสีกันอย่างรุนแรงเขาว่างั้นนะ มันก็ทำให้ลูกปืนแตกเร็วนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ เดี๋ยวผมลองขันให้แน่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะโยกให้ดูว่า มันโยกได้นะครับ มันดิ้นได้ลูกปืนมัน ไม่ได้รองกันขนาดนั้นนะครับ นะครับ เห็นไหม ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่า สายตาเห็นนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ นะครับมันดิ้นได้นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองดู มันดิ้นได้ก็คือลูกปืนตัวนี้เนี่ยมันจะมีระยะฟรีนิดนึง มันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ประมาณนั้นนะครับ เขาบอกว่าเป็นเพ่อแหวนตัวนี้ มันลงมากดขอบลูกปืนตัวนี้ทำให้ลูกปืนหนีศูนย์เลยแตกนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เขาพากันเอาแหวน ที่แปะมาแล้วก็ตัดเป็นแหว่งพระจันทร์เสี้ยว บางช่างบางคนดราม่ากันนะครับ ว่า เป็นเพราะโรงงานผลิตไม่ดี เป็นเพราะแหวนตัวนี้ มัน ไปกด ขอบลูกปืนตัวนี้ เลยทำให้ลูกปืนแตกจริงๆไม่ใช่นะครับ ที่ลูกปืน สาเหตุที่ลูกปืนแตกมันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ สาเหตุที่ลูกปืนแตกมีหลายองค์ประกอบมาก แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขาไปเจอ งานที่บางที บางคันก็ไม่แตกนะครับ บางคันก็ไม่แตก ผมก็เจอมาอยู่ปี 2020 2022 นี่ก็ยังไม่แตกก็มีนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคันนะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะ ลายผลิตหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ขอก้าวก่าย ผมก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับว่า ปกติแล้วมันจะขยับได้อย่างนี้ มันไม่มีทางที่จะไปกดลูกปืนตัวนี้แตกได้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปี 2020 ก็จะเปลี่ยนรูปแบบขึ้นมาอีกเป็นรุ่นหนึ่งอีกนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆของเวฟร้อยรุ่นเก่านะครับ ตัวนี้ก็ มีการพัฒนาจากตัวนั้นแหวกแนวมา แล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนกลับไปคล้ายๆอย่างเดิมนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม